รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการอุนารินทร์ชิมบุญค่ะ รายการที่จะเสริมสุขภาพกายแล้วก็เพิ่มพลังใจให้กับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ยิ่งในช่วงเวลานี้ค่ะ เปลี่ยนเข้าสู่ปีใหม่ตามหลักนักษัตรของจีนแล้วก็คือเปลี่ยนจากนักษัตรชวดธาตุทอง เป็นเข้าสู่ปีฉลูธาตุทองนะคะ ก็เป็นวัวทองคำหลายๆคนอาจจะเจอสถานการณ์วัวขวิดกันไป เพราะว่าวิกฤตโควิด -19 ส่งผลกระทบต่อทั้งชีวิตนะคะ การดำเนินชีวิตรวมไปถึงธุรกิจแล้วก็สุขภาพด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะต้องบอกว่าคนที่เข้าสู่ปีชงแล้วต้องระมัดระวังเป็นพิเศษก็คือคนที่เกิดปีมะแม่ ปีมะแม่ในทุกรอบเลยค่ะนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งรอบที่ต้องระวังเป็นพิเศษก็คือคนที่เป็นปีมะแม่ธาตุไม้นะคะ เพราะว่าปีฉลูธาตุทองจะชงโดยตรงเลยกับคนปีมะแม่ธาตุไม้ เพราะว่าธาตุทองข่มธาตุไม้หรือว่าทองเนี่ยตัดไม้นั่นเอง ส่วนนักษัตรนะคะฉลูก็ชงกับมะแม่ เพราะฉะนั้นคนปีมะแม่ค่ะต้องระวังทั้งเรื่องของการงาน การเงินนะคะ การเปลี่ยนแปลงในชีวิตแบบไม่คาดฝันรวมไปถึงสุขภาพด้วยนะคะ ที่ต้องดูแลกันเป็นพิเศษค่ะ เอแนะนำนะคะเคล็ดลับในการแก้ชงค่ะ ก็เราสามารถที่จะทำบุญนะคะ หลังจากเข้าสู่ปีชงแล้วไปทำบุญก็ได้ แล้ววันนี้ค่ะเอพาคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ไปร่วมทำบุญไปไหว้พระกัน แล้วไปไหว้เทพเจ้าไฉสิงเอียะองค์ใหญ่ ที่วัดเล่งฮกยี่ค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นส่วนท้องของมังกร วัดเล่งเน่ยยี่ส่วนหัวมังกรนะคะ อยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ และในวันนี้นะคะ เอมาไหว้พระเสริมดวงกันที่วัดเล่งฮกยี่ หรือวัดจีนประชาสโมสรค่ะ ตั้งอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ วัดแห่งนี้มีประวัติความเป็นมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 ค่ะ ต้องบอกว่าอายุ ยาวนานมากนะคะและชื่อว่าวัดเล่งฮกยี่แปลว่าวัดมังกรแห่งโชคลาภค่ะเราจะมาไหว้พระเสริมดวงเสริมโชคลาภความมั่งคั่งร่ำรวยกันที่วัดแห่งนี้และมีเทพเจ้าที่ศักดิ์สิทธิ์มากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นเทพเจ้าไฉซิงเอี๊ยะซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยโชคลาภวาสนาและวันนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมมาขอพรกันค่ะ คุณผู้ชมคะตรงนี้ถึงจุดสำคัญแล้วนะคะนี่คือเทพเจ้าไฉซิงเอี๊ยะองค์ใหญ่มากเท่าที่กราบไหว้บูชามาเนี่ยนะคะที่นี่ถือว่าเป็นเทพเจ้าไฉซิงเอี๊ยะองค์ใหญ่แล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากด้วยนะคะและตรงนี้คือถุงเงินถุงทองค่ะเขาบอกเคล็ดในการที่เราจะมีความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะปกติเขาใช้กระเป๋าสตางค์แต่เอขอเป็นถุงสตางค์เลยก็แล้วกันเขาบอกว่าให้มาอ้ากระเป๋าสตางค์หรือถุงสตางค์ตรงบริเวณปากถุงค่ะนะคะอ้าเลยอย่างนี้นะคะ เพื่อที่ว่าจะได้มีเงินทองความมั่งคั่งร่ำรวยแล้วก็ลูบถุงค่ะ เอาเงินเอาทองจากถุงของท่านใส่กระเป๋าของเรานะคะแล้วก็เก็บความโชคดีกลับบ้านกันค่ะณจุดที่เอกยืนอยู่ตรงนี้นะคะจะเป็นรูปแกะสลักค่ะพระโพธิสัตว์กวนอิมณรากไม้อายุกว่า100 ปีค่ะก็จะเห็นว่าพระโพธิสัตว์กวนอิมประทับยืนอยู่บนมังกรนะคะและมังกรตัวนี้มีความสำคัญค่ะเพราะเขาจะมาขอพรเรื่องของโชคลาภการงานสุขภาพแล้วก็อนาคตที่เจริญรุ่งเรืองนะคะมีเคล็ดลับแบบนี้ค่ะในส่วนของหัวมังกรนะคะให้ลูบขึ้นค่ะเราจะอธิษฐานการงานการเงินธุรกิจค่ะและเราจะมาลูบที่ตัวมังกรตัวมังกรนะคะเราจะขอในเรื่องของสุขภาพค่ะถ้าหากว่ามีโรคภัยไข้เจ็บขอให้หายไปถ้าหากว่าสุขภาพดีขอให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปและอีกจุดหนึ่งค่ะคือหางมังกรค่ะสำหรับหางมังกรนะคะ เราจะลูบเพื่อขออนาคตอันสดใสคุณปรารถนาสิ่งใดในอนาคตสามารถขออธิษฐานได้เลยค่ะ ระฆังนี้ค่ะเป็นเพียงแค่1ใน3ของโลกเท่านั้นนะคะมีน้ำหนักกว่า1ตันมีอายุความเป็นมายาวนานมากมายนะคะแต่ที่สำคัญค่ะคือรอบๆของระฆังนี้เป็นการแกะสลักบทสวดมนต์ค่ะซึ่งถือว่าการที่คุณได้ตีระฆังถึง3ครั้งเทียบเท่ากับการสวดมนต์นี้ตลอดทั้งหมดเลยนะคะและวันนี้เอกก็โชคดีมากนะคะที่ได้มาอยู่ใกล้ชิดแล้วก็สัมผัสกับระฆังใบนี้และที่สำคัญจะได้เคาะระฆังถึง3ครั้งด้วยกันค่ะเพื่อที่จะขอโชคลาภความมั่งคั่งร่ำรวยและสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ คุณผู้ชมคะตรงนี้เป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญของวัดเล่งฮกยี่แห่งนี้นะคะนั่นก็คือเทพเจ้าไฉซิงเอี๊ยะปางบูค่ะคำว่าปางบูก็คือท่านลุยพร้อมที่จะดึงเงินทองความมั่งคั่งร่ำรวยและความสำเร็จมาให้เรานั่นเองนะคะเคล็ดค่ะก็คือให้เตรียมแบงค์ไว้2แบงค์ค่ะซึ่งเอกก็เตรียมเป็นแบงค์ร้อยมาทำพิธีกันเลยค่ะ ใช้มือขวานะคะจับแบงค์ ลูบวนค่ะ จากนั้นนะคะใบหนึ่งแล้วก็ทำบุญค่ะ และนี่นะคะเราก็ขอพรถึงความมั่งคั่งร่ำรวยและอีกหนึ่งใบค่ะจะเก็บเป็นขวัญกระเป๋านะคะเก็บเอาไว้เงินทองก็จะได้งอกเงยทำอะไรก็มีแต่ความสำเร็จนั่นเองค่ะ และนี่แหละค่ะก็ไปไหว้ขอพรนะคะอันเนื่องมาจากปีใหม่ค่ะบางคนไปแก้ชงบางคนไม่ชงนะคะแต่สามารถที่จะไปไหว้พระขอพรอีกหนึ่งเคล็ดนะคะสำหรับคนที่ ปีชงนะคะต้องการที่จะรับมือกับปีชงได้อย่างฉลุย แคล้วคลาดปลอดภัยแล้วก็ปลอดโปร่งนะคะ นอกจากที่เราจะไปไหว้พระขอพร เราก็สามารถที่จะอัญเชิญเทพเจ้าไฉ่ซิงเอียะนะคะ ซึ่งเป็นเทพเจ้าที่บันดาลโชคลาภความมั่งคั่งแล้วก็ความร่ำรวย ไปบูชาที่บ้านของคุณ ไปบูชาที่สำนักงานของคุณ รวมไปถึงโรงงานขนาดใหญ่ก็ควรที่จะบูชาเทพเจ้าไฉ่ซิงเอียะออเดอร์ยอดขายจะได้เฮงเฮงปังปังรับปีใหม่ โทรศัพท์ไปสอบถามนะคะ แล้วก็อัญเชิญบูชาเทพเจ้าไฉ่ซิงเอียะได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 113 1388 ค่ะ 02 113 1388 โทรเลยนะคะ คุณจะได้โปรโมชั่นที่ดีที่สุดค่ะ ปีฉลูถ้าอยากให้ฉลุยนะคะ มาบูชาเทพเจ้าไฉ่ซิงเอียะที่ปลุกเสกโดยพระอาจารย์ที่เป็นลูกศิษย์สายตรงของหลวงพ่อฤาษีลิงดำค่ะ โชคลาภจะฉลุยตลอดทั้งปี เห็นเบอร์แล้วโทรสอบถามได้เลยนะคะ เอมีโปรโมชั่นพิเศษให้เลยตอนนี้ค่ะ
เมกะลับ plus คอดี้แอนลินจือ แคปซูลถั่งเช่าผสมเห็ดหลินจือขนาด 120 แคปซูล ราคาปกติ 6,000 บาท พิเศษช่วงแนะนำซื้อ 1 กระปุก แถม 2 กระปุก แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าคุณซื้อ 2 ชุด 6 กระปุก จากราคาปกติ 12,000 บาท ลดเหลือเพียง 10,000 บาทเท่านั้น รับไปถึง 6 กระปุก โทรด่วนตอนนี้ที่ 02 113 1388 02 113 1388